นะฮะ โฟกัสให้ดูชัดๆนะฮะโอเคนี่องค์พระนะฮะ แล้วก็มีเจดีย์บนยอดเขานะ Just the Buddha image, the seated attitude เป็นปางนั่งนะฮะ ก็จะเหมือนเป็นคล้ายๆปางห้ามญาติเนาะAnd the gold pagoda on the top of the mountain สวยงามนะครับ Yeah, just เขาเอา อุปกรณ์อะไรที่อย่างมาทำการแกะสลักบนหน้าผาเนาะ เนี่ยนะฮะดูนะฮะ You see like a carving on the cliff นะฮะ of the mountain. It's like a carving work นะฮะ ที่นี่อำเภออู่ทองนะ Here is อู่ทอง in สุพรรณบุรี นะครับ เขามีผู้คนนักท่องเที่ยวนะ We can see many tourists นะฮะ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับโอเค Just look around น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะฮะโอเค ก็จะ นี่ฮะบรรยากาศรอบๆ Yeah, you can see the environment around myself. โอเค ก็ไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้นะเห็นบรรยากาศรอบๆไป You don't need to see my face. Okay. ครับไหนๆไหนๆก็มาถึงนี่เลยฮะผมก็อยากจะพูดถึงคำว่าห้องน้ำซะหน่อยเห็นมันสวยดีนะฮะที่นี่เขาทำไว้ดีสวยงามมากเลยนะฮะ คำว่าห้องน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะรู้จักกันอยู่ดีอยู่แล้วคำหนึ่งคำว่า toilet toilet นี่คือเบสิกเลยเพราะว่าที่ไหนก็จะใช้คำนี้กัน แต่จริงๆแล้วทราบหรือไม่ว่า toilet นั้นเป็นภาษาอังกฤษแบบ British English นะฮะ ถ้าเราจะใช้มันแบบ American English ให้ใช้คำว่า restroom นะฮะ restroom ไม่ได้แปลว่าห้องพักผ่อนนะมันเขียนว่า restroom เนี่ย ก็คือห้องน้ำในแบบอเมริกันนะฮะและคำหนึ่งที่ใช้กันก็คือคำว่า lavatory lavatory นะฮะ ก็ประมาณนี้เป็นห้องน้ำได้เหมือนกัน นะฮะสวยงามดีนะฮะผมเห็นเขาทำไว้ ก็เลยอยากจะ นำเสนอนิดนึงนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ As I have come to this place, you may as well learn about the word toilet นะฮะ ไหนๆไหนๆแล้วนะ you may as well นะได้สำนวนด้วยโอเค วนกลับไปดูที่ภาพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะสวยงามสวยงาม Very nice environment here นะครับโอเค เดี๋ยว checkpoint ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะ มาให้ดูอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วกันเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้นะฮะ เป็นต้นแบบจำลองของพระที่อยู่ตรงหน้าผานะฮะ ก็คือเป็น prototype หรือ model นะ the model of the image Buddha on the cliff นะฮะ ก็คือก่อนที่เขาจะปั้นจะทำเป็นองค์นั้นก็คือองค์นี้คือตัวอย่างต้นแบบ example หรือ the model นะฮะ โอเค ชื่อหลวงพ่ออู่ทองนะฮะโอเค Reverend Father อู่ทอง นี่ตามนี้อยู่ตรงหน้าผานะฮะ โอเค ตามนี้เลยครับ ไปต่อไปต่อ Let's go. น้ำตกจำลองนะฮะ model waterfall นะ model waterfall นะฮะ ก็ดีสวยงามดีนะฮะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนี่แหละว่าอยู่ตรงนี้ I have just noticed that there is a model waterfall in front of the Buddha image. มีสองจุดนะฮะ There are two positions. ตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะฮะ ตรงนู้นอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเดินไปดูนะฮะ โอเค ได้ยินเสียงประทัดไหมฮะ มีเสียงประทัดด้วยนะ firecrackers นะ firecrackers โอเคนะ อันนี้บันไดขึ้นไปองค์ไปสู่องค์พระนะฮะ There are the stairs up to the Buddha image, the stairs นะฮะ บันไดนะฮะ เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะเดินขึ้นไปก็ได้นะ เดี๋ยวขอดู ผมเป็นคนชอบน้ำตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะถ่ายไว้ดูเยอะนิดนึง I love waterfall even though it's not the real one. ถึงแม้จะไม่ใช่น้ำตกจริงนะฮะ เป็น model waterfall หรือ artificial waterfall สิ่งจำลองหรือทำประดิษฐ์ขึ้นใช้คำว่า artificial นะฮะ ของปลอมเนี่ย artificial อาจใช้ model ไปเลยก็ได้จำลองขึ้นมานะฮะ model เพราะถ้าเอาเสียงโมเดลนะคำนี้โมเดลโมเดลเนี่ยนะ โอเค นี่สวยงามนะฮะ ตามนี้บรรยากาศรอบๆนะฮะ ต้นไม้ใบหญ้า A lot of plants, a lot of นะฮะ trees, like the garden นะ decorated garden สวนที่ตกแต่งแล้ว แต่น่าจะยังไม่เสร็จนะ Just unfinished yet. โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นบันไดไปไหว้องค์พระใกล้ๆหน่อยแล้วกัน I'm gonna mount the stairs, mount the stairs ขึ้นบันไดนะฮะ โอเค โอเค